ý trong là chưa có đế nín trang suốt lâu, tăng sự nua, mua kế sức kỳ đầu tư cắn mó covid cầu chua chua hòn đầu thang thờ âm phơ thơm đầu lúc xin trăng hài, giữ hà ta mua tốn anh kỳ tàu tù cắn mó covid cầu chua lời há mua cho tốn anh cư มั่วปิงสือคือยัวกี่เตาตูกัางม้อหนัวจ้องเหงวีเล่หนัวทอเป้ีจงน่ะจือกือตี้นิ่งจางสวดเล่าคือไม่ย่อจัวหันดึกทั้งเชิงตำบลตับเต่าอำเภอเทิงดรกลู่เสียงเจ้งไห้หาย่ออีปวนยีเจเจทอกว่าเมสวดเล่าย่อตื้อยืหูเจ๋ชอเติร์จ้องมึงจัวขอตื้อ หาตีไทยตุกังม้อโควิดเก่าจั่วซ้อนย่ออัวเก๋อีปังอีเปาเยอะจู่บูนเตาหน้ากากอนามัยห้างหงวนสัวเตยอหตาเล่งตือกึมมงจั่วทั้งชาวกึมม้วเก๋ซื้อกินดอกตุกังม้อโควิดเก่าจั่วเมยยอะจู่เตาซ้อนจั่วใช้เมตุเข้งใช้ให้ผมม้วอาการหาทอเก๋กงเตยฮันเดอรเป๊อีจงเนะจุดกึดนิ่งจางสุดเล่ายอจ้อนหูจื้อกึ ชัวปัวตัวอัวลุลวงเฮาหลือกัวตู่กังม้อโควิดเข่าจ่วกัวเม่สดล่ามวเก๋งเตยจัวจอหนูจื้เจ้าหน้าที่ปัวฮาสางรู้ชัวหนัวมวดเก๋เช่าจู่จัวเป้อีจ่งนะจุกึดติ่งจ่างสดล่า